ผม
อดทน ฉันมีความเป็นผู้ใหญ่ตบมือค่ะ ที่ไม่คาดหวังสิ่งใดนี่จริงไหมคะจริงไหมคะ และพร้อมที่จะให้ความรักเสมอ จริงไหมคะ
อ่า ไม่จริง
จริงขอเสียงหน่อย
โอ้
ตั้งแต่เราคบกันมาดิฉันเป็นประธานเนี่ยดิฉันเป็นอย่างนี้จริงไหมคะตอบ จบ วันนี้วันที่3แล้วใช่ไหมคะ ที่สัญญาไว้ว่าจะให้6ตัวเนาะเอาไปก่อนเลย2ตัว4 8
มันก็มีทุกคนนะครู
นอกนั้นคุณก็ไปหากันเอาเองอีก4ตัวนะคะ
ไม่ให้มา10 ตัวเลย
แล้วก็จะบอกว่าวันนี้จะฟังไหม เงียบเลย ดิฉันได้คำว่า อดทน
อ่า
โอ้ นี่อะอดทนอดทน
สมเป็นเมียทหารจริงๆเลยนะครับผม
อดทน ฉันมีความเป็นผู้ใหญ่ตบมือค่ะ ที่ไม่คาดหวังสิ่งใดนี่จริงไหมคะจริงไหมคะ และพร้อมที่จะให้ความรักเสมอจริงไหมคะ
อ่า ไม่จริง
จริงขอเสียงหน่อย
โอ้
ตั้งแต่เราคบกันมาดิฉันเป็นประธานเนี่ยดิฉันเป็นอย่างนี้จริงไหมคะตอบ
อ่า
จบ
ไม่
น้ำใจถ่ายรูปด้วยเอาของมาให้วิทยากร ทั้งหมดมีกี่ชิ้นคะ อ๋อก็ทุกคนได้รับหมด ใจเย็นๆเดี๋ยวยายพรเด็ดให้
จริงๆการ์ดขาดไปคำหนึ่งจริงก็พอนะ ขาดไปคำหนึ่ง
คุณพรเขาบอกว่าเขาเป็นผู้แทนนะคะของพวกคุณเนี่ย25 คนผู้สูงอายุเขาเน้นด้วย มีน้ำใจ พูดเองไหม มีน้ำใจนะคะเขามีน้ำใจในตัวแทนของพวกท่านที่มาอบรมในวันนี้เห็นว่ามีประโยชน์แล้วก็ทำให้เขามีความสุขเพราะว่าปีหน้าเขาก็จะลาพวกเราไปแล้วอายุ70 ปีนะคะเขาเป็นคนยืนยันเองดิฉันก็เลยต้องงดงานวันเกิดปีหน้าขอบอกล่วงหน้าเลยเพราะยายพรเขาจะลาก่อนเพราะฉะนั้น ทุกวันนี้เขาทำอะไรได้ให้แก่พวกเราเขาจะรีบทำให้เต็มที่เพื่อพวกเราจะได้ไม่ลืมเขาวันนี้เขาก็เลย
อุ่นอันแรกนี่
บอกว่า
มันฟังแปลกๆยังไงไม่รู้
เขาก็จะ ให้ของที่ระลึกแก่วิทยากรที่ให้ความรู้ตัวแทนของพวกผู้สูงอายุนะคะ ขอเสียงตบมือให้พี่พรค่ะ มอบให้พี่จี๊ดค่ะ มา5 คนค่ะ
พี่เอ็มครับถ่ายรูปไปหน่อย
นี่ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อันนี้เป็นวิดีโอป่ะฮะ
วิดีโอด้วยถ่ายด้วย
นี้ดีกว่าไหมแล้วก็มีผู้สูงอายุอยู่แบ็คหลังนี่หันมาทางนี้ นี่คุณขาออกไปถ่ายหน้าต่างเลย ดีกว่าก็จะได้เห็นตรงนี้แล้วก็เห็นพวกเราด้วย พวกเราก็